ลูกนะมันเป็นเรื่องธรรมชาติ
สวัส <coughs> สวัสดีค่ะสู่ช่องป้าคำใสกกอกนะคะก็
นะ เกิดมาก็ต้องมี เจ็บมีป่วยมีตายนะลูกนะ
แอนก็
นะ เราเสียใจได้เรา
เขาส่งข่าวมาว่า พ่อน้องเฟิร์นเสียแล้วนะคะเสีย
แต่ว่าหนูต้องเข้มแข็งนะลูกนะ
น่ะ
นะหนูก็ยังมีแม่เนาะ
แล้ว
อืม
นะแล้วก็มีพี่ๆเขาอยู่ที่นี่นะ
ครับเราก็ต้องเดิน หน้าต่อไป
นะ
เราก็ต้องเดิน
นะ
แต่เราเสียใจ
หน้าต่อไป
นะลูกนะ
ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นการสูญเสีย
นะคะ
ใช่ค่ะ
นะครับ
ก็ไม่เคยไปเห็นพ่อเขาเลย
อืม
นานแล้วอะ กะว่าเดี๋ยวถ้าลงไปสุรินทร์นะจะไปหาเขาอยู่
อืม
คือจะให้ลูกไปหาพ่อนะ
อืม
นะคะก็
คือวางแผนไว้
ใช่ค่ะวางแผนว่าจะลงไปเยี่ยมน้องชายด้วย นะแล้วก็จะให้เขาไปหาพ่อ นะคะนะลูกนะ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 ลูกนะ
อืม
ขอบคุณ FC ทุกคนนะคะขอบคุณนะคะ
ถือว่าเป็นบทเรียนนะครับบทเรียนของผม
อืม
<laughs> นะคะ
ที่ออกร
นี่นะคะนี่ค่ะ
นะคะก็
ถ
ก็
การสูญ
มือสอง
อยู่กันดีๆ
เสียเนาะก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะของการ
คุยกันอยู่ดีๆนะคะ
ที่มีชีวิตบนโลกใบนี้เนาะนะคะ
ก็ สิ่งที่ไม่คาดถึงก็
นะ แต่ว่าเขาก็มีสิ่งที่ดีนะคะ ที่ ให้กับครอบครัวนะคะ ก็คือ
อันนี้แม่แอนนะครับแม่แอนเป็น
สมัยเด็กๆเขาก็
คือพ่อของน้องเฟิร์นนะครับ
ดูแลลูกดีค่ะ นะคะแต่ว่ามาเสียอย่างหนึ่งนะคะสิ่งที่พูดออกไป
เพิ่น ได้ยินข่าวว่า เสียนะครับ
นะคะก็
คุณพ่อของน้องเฟิร์น
หากวิญญาณเขารับรู้นะคะก็อยากจะขอขมานะคะ
เสียนะครับ ตอนนี้
ในสิ่งที่เคย ทำไม่ดีต่อกันเนาะนะคะ ก็ถ้าวิญญาณเขารับรู้นะคะ
<coughs>
ขอขมานะคะ นายบุญเลิศปางพิมายนะคะก็เป็นคนโคราชนะ คนโคราชแล้วก็มา ปักหลักอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ เป็นอาจารย์สอน ทำพิธีกงเต็กนะคะค่ะเป็นอาจารย์ดนตรีค่ะนะคะ
แล้วเขาก็อยู่สุรินทร์อยู่บ่เดี๋ยวนี้
ใช่ค่ะ เป็นอาจารย์เดินสอนไปทั่วจังหวัด
โอ
ไปกับค้ณะอาจารย์เวลามีคนจีนเสียชีวิตอะไรเงี้ยเขาก็จะอยู่ในคณะนี้นะคะ
ครับ
โอเคเนาะลูกเนาะนะนะ
ก็
นะ
ก็กลับบ้านเนาะ
ไปลูกไป
จะ
นะ
ได้กลับบ้านกันไป
เดี๋ยว ก็ไปทำบุญเนาะนะ นะลูกไป ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
อืม
เป็น
ขอบคุณ
อ๋อ
กำลังใจ
ทุก
กด
จะ
ให้
คนนะคะขอบคุณค่ะ
หนีไปซะแล้วนะคะ
น้องเฟิร์นแล้วก็พี่แอนนะครับ
นะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณ
สู้ๆต่อไปนะครับ
นะคะสู้ๆต่อไปเนาะโอ้ยคุยกัน
น้องเอ็มด้วยนะคะจ้ะ
เรา
นะคะ
อยู่ดีๆแท้
เป็นคนเราก็
มันเป็นเรื่องที่เรา
สู้ต่อไป
ๆอืม
ใช่ค่ะ
นี่ค่ะ
ก็เราก็ไปทำบุญเนาะ
หลีกเลี่ยงไม่ได้นะ
อืมนะคะ
ค่ะ
ก็อยากให้ลูกเนาะ
นะคะนี่ค่ะ
นะคะ เสียใจได้ลูกนะ แต่ว่าหนูก็ยังมีแม่นะคะจ้ะนะคะ แล้วก็ต้องสู้ต่อไปนะลูกนะ
อืม
พอเฟิร์นอายุเท่าไหร่ ก็ไม่มากนะ ก็ไม่มากนะ ก็น่าจะประมาณสักไม่ถึง50หรอกค่ะ นะไม่ถึง 50หรอก
อืม
เพราะว่ารู้สึกว่าเขาจะป่วย นะเห็นป่วยนะคะ แล้วก็เห็นนอนโรงพยาบาล
อืม
ก็เห็นว่าอาการดีขึ้นแล้วนะคะ คือเห็นในเฟซค่ะ
<coughs>
เห็นในเฟซของชื่อเขานะคะ เพราะว่าแอนไม่เคยคุยกับอดีตสามีนะคะ เพราะว่ามันก็มีเรื่องราวของเราอยู่เนาะนะคะ แต่ว่าไม่เคยทำให้ไม่เคยให้ลูกนะเกลียดพ่อ ไม่ให้ลูกนะคะ เพราะว่าพ่อยังไงก็คือพ่อนะคะจ้ะไม่เคยเกลียดเขานะคะ
ก็ดีแล้ว เนาะ
แล้วก็ไม่เคยห้ามลูกว่าไม่ให้เกลียดพ่อ
แอ นคิดว่าจะกลับบ้านวันนี้ไหม
อ๋อนะยะน่าจะยังไม่ได้ไปค่ะนะคะ
อ๋อ ก็เราก็
เราก็ทำบุญเราอยู่นี่
นะ
ไม่เราทำบุญได้ค่ะแม่
เราทำบุญได้นะ
จะทำบุญได้
นะคะเราทำบุญอยู่
คะเราก็ทำบุญ
เพราะว่า
นี่ได้ค่ะ เพราะว่าช่วง
อยู่นี่นะคะ
ไหนๆก็เนาะ
นี้โควิดมันเยอะค่ะ
ถูกต้อง
ค่ะ
นะคะโควิดมันเยอะค่ะนะคะแอนนะคะขออนุญาตทำบุญนะคะพาลูกทำบุญให้กับพ่อเขาที่นี่นะคะ
จ้า จ้าจ้า
นะคะขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะค่ะขอบคุณ
ก็ไม่เป็นไร จ้ะ
FC ทุกคนด้วยนะคะ
ก็แสดงความ
ขอบคุณ FC ช่อง
นะคะจ้า
เสียใจกับแอนแล้วก็
คุณยายฮันนี่นะคะแล้วก็
จ้านี่ค่ะแอนก็เป็นกำลัง
น้องเฟิร์นด้วยนะคะ
คุณแม่คำ
ใจให้
ที่เกิด
ใสนะคะแล้วก็
แอนแล้วก็น้องเฟิร์น
เหตุการณ์อย่างนี้ขึ้น
น้องเฟรนด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
นะคะสวัสดีนะคะนี่ค่ะ
นะคะขอบคุณทุกคนนะคะ
ก็คุยกันอยู่
ทุกคนก็ต้อง
นามสกุล
นะคะ
เจอนะ
อะไรคะ
นะคะ
ปางพิมายค่ะ เป็นคนโคราชค่ะอำเภอปางพิมาย
ก็ คุยกันอยู่ดีๆเมื่อเช้านี้นะคะ ก็เราก็ไม่
วันนี้ไม่รู้เป็นไรเนาะ
เออคุยเออเห็นคุยกันว่าไม่อยากมีสามี
ไม่แล้วหนูก็คุยถึงเขาด้วยนะ
<laughs>
เออเหรอ
คุยเรื่องสามีเขาด้วยเมื่อเช้านี้น่ะ
เนี่ยคุยถึงคนเนี้ยที่ตายน่ะ
โอ้แสดงว่าเขามาบอกก่อนแล้วว่าเออค่อยไปแล้วนะเออ
เออ ก็คุย มัน
มันเป็นสื่ออะไรไม่รู้นะทุกคน
ก็ มันโดนใจนะเมื่อเช้านี้ก็แบบเราก็ไม่ได้เคยคิดว่าจะ
เนาะ แต่ก่อนไม่เคยเห็นแอนพูดนี่นะ
ก็ไม่ได้เคยคิดว่าจะพูดถึงสามีหรอกนะ
ใช่ค่ะแม่คือ น่า จะเป็นลางสังหรณ์เนาะ
ใช่ใช่เป็นลาง
อืม
ใช่ค่ะ
สังหรณ์
อืม
แต่ว่าทุกชั้นน่ะ ก็ทำบุญตักบาตรให้เขาทุกวันทุกวันนั่นแหละ
ใครบอก
ก็แค่นั้นแหละ
อ๋อไม่มีใครตอบหนูไม่รู้ว่าพ่อเขาแชท ฮะ อ๋อคนที่มูลนิธิแชท
อืม
อืม
ค่ะ
เขาคงจะดูโทรศัพท์โทรศัพท์แล้วก็แจ้งข่าวอะเนาะ
แจ้งข่าว
อ่า
อืม
อืม เขาก็คงจะ หา
เสียใจด้วยนะคะจ้าขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
อันนี้นะคะนี่ก็
ขอบคุณ FC เนาะนะคะ
นะก็ใครๆก็เจอเรื่องนี้น่ะไม่ช้าไม่
ใครเป็นอะไรเวลาคนดีนะคะอ๋อพอดี
นะแอน
เร็วเนาะ
พ่อของน้องเฟิร์นนะคะพ่อของน้อง
เรายังมีลูกยังต้องดูแลจ้ะ
เออ
เฟิร์นนะ
ใช่ค่ะ
เราก็ดูแลลูกเราไปทำบุญให้เขาบ้างแค่
ได้เสียชีวิตแล้วนะคะเนี่ยค่ะ เพราะว่าเมื่อเช้านี้
ปาง
นั้น
เราก็คุยกันอยู่นะคะ
ไม่ใช่บางพิมายค่ะปางพิมายค่ะปางปอปาค่ะ
เมื่อเช้าเราก็คุยกันอยู่ดีๆนะคะ
ปะโอปอปาสะอางู
เขาอาจจะ
เป็นคนโคราช
มาสะกิดใจให้เราพูดถึงเขาเนาะ
ค่ะ อ่า
เออใช่ๆ
มาสะกิดใจให้เราพูด
คือคือ
ถูกต้อง
ถึงเขา
คือพ่อเขาจะเป็นคนที่เป็นคณะอาจารย์ด้วยสอนเกี่ยวกับเรื่องของ
อืม
กงเต็กนะคะ
จ้ะ
การทำพิธีกงเต็กของชาวจีนนะคะเพราะฉะนั้น
อืม
นะคะนะคะขอบคุณค่ะนะคะ
งานศพเขาจะคนจะเยอะมากนะคะเพราะว่าเขามีลูกศิษย์เยอะ
จ้ะ
นะคะแล้วก็เขามีคนที่รู้จักเยอะมาก
จ้ะ ถูกต้อง
นะคะ เออ น่าจะมาเยอะค่ะนะคะคิดว่าน่าจะมาเยอะ
เขามีใหม่หรือยังหรือยังไม่มี
มีใหม่แล้วค่ะเขามีครอบครัวใหม่แล้วนะคะ
มีใหม่แล้วก็ยังพูดกันอยู่เมื่อ
อ๋อจ้ะ
จ้ะ
เช้านี้นะคะ
แล้วก็เขาก็มีลูกด้วยกันแล้วนะคะจ้ะ
เออใช่
นะคะแอนขออนุญาตทำบุญนะคะ นะคะ
จะเนาะ
ก็
ไม่เป็นไร
นะคะ
แอนก็ทำบุญไปนะคะ
เราก็ทำบุญให้ได้
ค่ะนะคะแอนขออนุญาตทำบุญให้กับเขานะคะค่ะ
นะคะ ก็
เพราะว่า
อืม
เช้า
นะเนาะนะคะทุกคน
นะคะ เราก็เป็นกำลังใจให้นะคะเนาะ
เนาะเป็นกำลัง
ความใจให้
ใจให้แอนแล้วก็น้องเฟิร์นสู้ๆต่อไปลูก
เราก็เพิ่งมาคุยกันเปิด
สู้ต่อไป
เขาไปได้ดีแล้วเนาะนะคะ
ใจกันนะคะ
จ้าเขาก็
เป็นภาพบรรยากาศนะคะ
ไปดีเนาะ
ไปขึ้นสวรรค์แล้ว
นี่นะคะจ่าเอนี่นะคะซื้อเข้าไปนะคะ
นะคะ
ฟื้นนะฟื้นจะทำอะไรเนาะ
ไม่รู้
ตลาดน้อย
คนเราก็อย่างนี้แหละเนาะ ทุกคนก็ต้องเสียชีวิต ก็ให้น้องแอนสู้ๆต่อไปนะคะ
โรคระบาด มันเยอะ เชื้อโรคมัน
อืม
โคโรนาโควิดเพราะว่าโควิด-19
ก็มองไปทางภูหลวงนะคะ ก็โอ้โห
เรียกว่า โควิดเราต้องป้องกันตัวเองเราต้องรักษาตัวเองเมื่อเราติดเราก็ต้อง
มองไปทางบ้านกกอกก็
ไม่ได้ เพราะฉะนั้น
แดดวันนี้อาจจะแดดนะคะ เพราะว่า
ไปถามเรื่องราวชีวิตกันนะคะ
แสงสว่างแต่เช้าเลยวันนี้ก็คงจะร้อนมากนะคะ
ใส่แมสเยอะ
นะคะก็
มองไปไหนก็
ๆล้างมือดูแลต้อง
แอนไม่เคย
นุทำไมกินน้ำแต่เช้าแท้
ป้องกัน
เปลี่ยนนะคะ
โอ้เหรอ กินมาม่าต้องกินน้ำ
ไลฟ์
ที่เคยรักกัน สิ่งดีๆที่ให้กัน
เวลาผมออกไปไหนไปอำเภอหรือจังหวัดอย่างเงี้ยครับก็ต้องใส่แมส
แต่เราในครอบครัว มีลูกมีอะไรเงี้ย
สองชั้นเลยนะ
นะคะ
ชั้นเดียวเอาไม่อยู่หรอก เขาบอกว่า
เท้าที่จันทนา
ต้องใส่สองชั้นเพราะว่าเรา
วันนี้ก็อาจจะได้หนึ่งคลิป
มีลูก
ที่เรา
ติด
สองคลิปสามคลิปนี้แล้ว ก็คลิปนี้ขอจบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยขอบพระคุณมากๆนะคะ ช่องป้าคำใสกกอกค่ะ